สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ ลุงหลานฟิชชิ่งหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ ช่องไปเรื่อยนะครับ ครับ หน้าบ้านเหมือนเดิมครับ วันนี้เหยื่อของเราก็ ไส้เดือนนะครับไส้เดือนเล็กๆ วันนี้ จะตกปลาดุกครับ เราลงไปสามคันนะครับ เสียงดังหน่อยนะครับ วันนี้อยู่ติดถนน เดี๋ยวถ้ามีปลากินเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้เพิ่งลงไปครับ มาแล้วปลาหมอหนึ่งตัว นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยน้องไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ พอมีตัวให้ พอมีตัวอยู่ครับ พอได้อยู่ สี่ห้าตัว ครับผม ตอนนี้นั่งเงียบเลยครับ หลายชั่วโมงแล้ว ปลาไม่กินเลย เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับ อากาศร้อนแล้ว ง่วงนอนแล้ว บรรยากาศก็ดีอยู่นะครับ แต่ว่า ปลาเงียบครับวันนี้ โอเคครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ